สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันจันทร์ที่ 6 ตุลาคม พุทธศักราช 2557 ค่ะ แถลงการสำนักพระราชวังเรื่อง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินมาประทับณโรงพยาบาลศิริราช ฉบับที่ 2 คณะแพทย์ผู้ถวายการรักษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรายงานว่า อัตราการเต้นของพระหทัยเร็วในบางช่วงเวลา ความดันพระโลหิตอยู่ในเกณฑ์ปกติ อุณหภูมิพระวรากายในรอบ 24 ชั่วโมง จากช่วงเย็นวันที่ 4 ตุลาคม ถึงวันที่ 5 ตุลาคม ส่วนใหญ่ต่ำกว่า 37 องศาเซลเซียส แต่มีพระประหลอดหรือไข้สูงถึง 38.5 องศาเซลเซียส ครั้งหนึ่ง เย็นวานนี้วันที่ 5 ตุลาคม 2557 คณะแพทย์ได้ขอพระราชทานงดพระกรยาหาร ถวายน้ำเกลือทางหลอดพระโลหิต และได้ถวายตรวจเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ ร่วมกับการฉีดสารกัมมันตภาพรังสี FDG PET CT เข้าทางหลอดพระโลหิต พบว่าถุงพระปิตะหรือถุงน้ำดีอักเสบบวมมาก เมื่อคืนนี้เวลา 21:45 น.คณะแพทย์ได้รับพระบรมราชานุญาต ให้ถวายพระโอสถระงับความรู้สึกทั่วพระวรกาย และส่องกล้องเข้าไปในช่องพระนาภีหรือช่องท้อง ตัดเอาถุงพระปิตะหรือถุงน้ำดีออก การผ่าตัดใช้เวลา 1 ชั่วโมง 15 นาที การผ่าตัดเป็นไปด้วยความเรียบร้อย พระอาการหลังผ่าตัดเป็นที่น่าพอใจ ได้เสด็จพระราชดำเนินกลับห้องที่ประทับเวลา 0:20 น.ของวันที่ 6 ตุลาคม 2557 เช้าวันนี้พระอาการทั่วไปดีขึ้น อัตราการเต้นของพระหทัยลดลง ความดันพระโลหิตอยู่ในเกณฑ์ปกติ พระประหลอดต่ำลง คณะแพทย์ได้ถวายพระโอสถปฏิชีวนะ และยังคงถวายน้ำเกลือทางหลอดพระโลหิตต่อไป จึงประกาศมาเพื่อทราบโดยทั่วกัน สำนักพระราชวัง 6 ตุลาคม พุทธศักราช 2557
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดการประชุมวิชาการโภชนาการแห่งชาติครั้งที่ 8 เรื่องโภชนาการเพื่อการส่งเสริมสุขภาพและการป้องกันโรค วันนี้เวลา 8:35 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนาทรงเปิดการประชุมวิชาการโภชนาการแห่งชาติที่สมาคมโภชนาการแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 8 ภายใต้หัวข้อโภชนาการเพื่อการส่งเสริมสุขภาพและการป้องกันโรคโดยมีนักโภชนาการนักกำหนดอาหารแพทย์พยาบาลนักวิชาการด้านการเกษตรและอาหารครูและบุคลากรด้านสุขภาพกว่า 1,000 คนเข้าร่วมในการประชุมเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ระหว่างกัน โอกาสนี้ทรงฟังการบรรยายเรื่องการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์เพื่อความมั่นคงด้านอาหารโภชนาการและสุขภาพโดยศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์ไกรสิทธิ์ตันติศิรินทร์และนายสัตวแพทย์ยุคลลิ้มแหลมทองซึ่งในปี 2558 จะได้กำหนดเป้าหมายในการขับเคลื่อนให้ประเด็นผักและผลไม้ปลอดภัยเป็นวาระแห่งชาติเพื่อจะทำให้ระบบการผลิตผักผลไม้ปลอดภัยได้มาตรฐานมีปริมาณเพียงพอต่อการบริโภคทั้งในประเทศและส่งเสริมการส่งออกรวมถึงส่งเสริมการบริโภคผักผลไม้ให้ได้ 400 กรัมต่อวันเพื่อลดโรคไม่ติดต่อเรื้อรังหรือ NCD เช่นเบาหวานความดันโลหิตสูงและไขมันในเลือดสูง นอกจากนี้ยังมีการบรรยายพิเศษการอภิปรายและการนำเสนอผลงานทางวิชาการเช่นการส่งเสริมนวัตกรรมอาหารเพื่อลดการบริโภคเค็มการสื่อสารเพื่อความฉลาดรู้ทางโภชนาการเป็นต้นรวมถึงกิจกรรมเพื่อสุขภาพเพื่อสร้างความตระหนักถึงความสำคัญของการออกกำลังกายควบคู่ไปกับโภชนาการที่ดี ผู้สนใจสามารถเข้าชมงานได้ถึงวันที่ 8 ตุลาคมนี้
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลทักษิณานุปทานเฉลิมฉลองวาระ 150 ปีวันพระราชสมภพสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถและประกาศถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติคุณ วันนี้เวลา 14:56 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลทักษิณานุปทานเฉลิมฉลองวาระ 150 ปีวันพระราชสมภพสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถและประกาศถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติคุณสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถณพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยพระบรมมหาราชวัง ครั้นเสด็จเข้าพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์ประจำรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5และพระพุทธรูปประจำพระชนมวารสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถซึ่งประดิษฐานบนพระที่นั่งบุษบกมาลาทรงกราบทรงพระดำเนินไปทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะกราบถวายบังคมพระบรมอัฐิสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถซึ่งประดิษฐานบนพระแท่นนพปฎลมหาเศวตฉัตรทรงกราบจากนั้นทรงพระดำเนินไปทรงประเคนพัดรองที่ระลึกงานพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลทักษิณานุปทานเฉลิมฉลองวาระ 150 ปีวันพระราชสมภพสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถแด่สมเด็จพระราชาคณะพระราชาคณะ10 รูปที่เจริญพระพุทธมนต์และถวายพระธรรมเทศนา เสร็จแล้วทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีอ่านประกาศถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติคุณสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถจบแล้วพระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถาทหารกองเกียรติยศถวายความเคารพแตรวงบรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมีพระสงฆ์10 รูปเจริญพระพุทธมนต์ จากนั้นทรงจุดเทียนดูหนังสือเทศพระราชทานแก่เจ้าพนักงานพระราชพิธีเชิญไปปักที่จงกลธรรมาสน์ ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทรงธรรมและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยที่หน้าพระแท่นนพปฎลมหาเศวตฉัตรสำหรับพระบรมอัฐิทรงธรรมทรงศีลพระพรหมมุนีวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามถวายศีลและถวายพระธรรมเทศนา จบแล้วทรงประเคนจตุปัจจัยทยธรรมกันเทศทรงทอดผ้าไตรและถวายย่ามที่ระลึกพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลทักษิณานุปทานเฉลิมฉลองวาระ 150 ปีวันพระราชสมภพสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถแด่พระสงฆ์ที่เจริญพระพุทธมนต์และถวายพระธรรมเทศนา10 รูปพระสงฆ์สดับปกรณ์พระบรมอัฐิทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรก สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถมีพระนามเดิมว่าพระองค์เจ้าสวภาผ่องศรีเป็นพระราชธิดาของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวกับสมเด็จพระปิยมาวดีศรีพัชรินมาตาเสด็จพระราชสมภพเมื่อวันศุกร์ที่ 1 มกราคม 2406 และเสด็จสวรรคตเมื่อวันจันทร์ที่ 20 ตุลาคม 2462 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งให้ทรงดำรงตำแหน่งพระมเหสีเมื่อพุทธศักราช 2421 จากนั้นในพุทธศักราช 2439 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมเฉลิมพระนามาภิไธยเป็นสมเด็จพระนางเจ้าสาวภาผ่องศรีพระบรมราชินีนาถในคราวที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จประพาสยุโรปทรงไว้วางพระราชหฤทัยให้ทรงเป็นผู้สำเร็จราชการแผ่นดินแทนพระองค์ ต่อมาในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงประกาศเฉลิมพระนามาภิไธยเป็นสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนี เมื่อพุทธศักราช 2453 และในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดขนานพระนามว่าสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระราชกรณียกิจที่ทรงบำเพ็ญเพื่อประเทศชาติและพสกนิกร ได้แสดงให้เห็นถึงพระราชหฤทัยตั้งมั่นในราชธรรมจริยา ด้วยมีพระราชศรัทธามั่นคงในพระบวรพุทธศาสนา ทรงพระขันติธรรมอย่างสูงต่ออุปสรรคปัญหา จึงทรงเป็นแบบอย่างแห่งขัตติยนารีคู่พระบารมีของพระมหากษัตริย์ ผู้ทรงนำพาบ้านเมืองให้ผ่านพ้นวิกฤตการณ์อย่างลุล่วง และมีความเจริญมั่นคง พระราชกรณียกิจที่สำคัญยิ่งอีกประการหนึ่ง คือทรงพัฒนาการศึกษาของสตรี ด้วยทรงพระราชดำริว่าความเจริญของบ้านเมืองนั้นต้องอาศัยการศึกษาที่ก้าวหน้าของประชาชน แต่สตรีไทยในสมัยนั้นยังล้าหลังกว่าบุรุษมาก ด้วยเหตุนี้จึงพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ เพื่อก่อตั้งสถานศึกษาสำหรับสตรี ทั้งในพระนครและในภูมิภาคหลายแห่ง ซึ่งล้วนดำเนินกิจการด้วยความเจริญก้าวหน้า สมดังพระราชปณิธานอันแน่วแน่ที่จะทรงยกย่องฐานะของสตรีไทยด้วยการศึกษา นอกจากนั้นแล้วยังทรงสนับสนุนการก่อตั้งโรงพยาบาลศิริราช โดยพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ ตั้งโรงเรียนแพทย์ผดุงครรภ์และหญิงพยาบาล และทรงบริหารสภาอุณาโลมแดง หรือต่อมาคือสภากาชาดไทย เพื่อช่วยเหลือทหารและบรรเทาทุกข์ของประชาชน พระราชกรณียกิจที่ทรงบำเพ็ญปฏิบัตินั้น ล้วนมีคุณูปการแก่ประเทศชาติและประสบกนิกรเป็นอเนกอนันต์ ในโอกาส 150 ปีวันพระราชสมภพ องค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือยูเนสโก จึงได้ประกาศให้ทรงเป็นบุคคลสำคัญของโลก เมื่อพุทธศักราช 2556 ในฐานะทรงมีผลงานดีเด่นด้านการศึกษาสำหรับเด็กหญิงและสตรี การศึกษาด้านสาธารณสุขศาสตร์ วัฒนธรรม วิทยาศาสตร์ประยุกต์ และสังคมและมนุษยศาสตร์ ยังความปลาบปลื้มเป็นล้นพ้นแก่มหาชนชาวสยาม
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปทรงร่วมงานเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติเมืองปูซาน 2014 ครั้งที่ 19 ณ เมืองปูซาน สาธารณรัฐเกาหลี
วันที่ 5 ตุลาคม 2557 เวลา 17:05 น.ตามเวลาท้องถิ่นของเมืองปูซาน สาธารณรัฐเกาหลี ซึ่งเร็วกว่าประเทศไทย 2 ชั่วโมง ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จโดยรถยนต์ที่นั่งจากโรงแรมที่ประทับ ปาร์คไฮแอทปูซาน ไปยังอาคารปูซาน Exhibition and Convention Center ทรงร่วมงานเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติเมืองปูซาน 2014 ปูซาน International Film Festival 2014 ตามคำกราบทูลเชิญของกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ กระทรวงพาณิชย์ โอกาสนี้ทรงเยี่ยมชมคูหาของประเทศไทย ในงานตลาดภาพยนตร์เอเชียอาเซียนฟิล์มมาร์เก็ตซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 5-8 ตุลาคมนี้ โดยเป็นกิจกรรมหนึ่งของงานเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติปูซาน 2014 ซึ่งประเทศไทยโดยกระทรวงวัฒนธรรมเข้าร่วมงาน เพื่อประชาสัมพันธ์อุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทย โดยสนับสนุนให้ผู้ประกอบการธุรกิจภาพยนตร์และบันเทิงไทยจากบริษัทต่างๆนำผลงานภาพยนตร์ ตลอดจนการบริการด้านธุรกิจบันเทิงมานำเสนอและจัดจำหน่าย อาทิ ภาพยนตร์เรื่องห้องหุ่นของบริษัทกันตนาโมชั่นพิกเจอร์จำกัด และภาพยนตร์เรื่องวายุวานอนของบริษัทก้าวไทยทยานจำกัด นอกจากนี้กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ตลอดจนบริษัทผู้สร้างและผลิตภาพยนตร์ของไทย ได้นำผลงานมาจัดแสดงและจำหน่ายด้วย อาทิ ภาพยนตร์เรื่องสมิงของ Five Star Production สำหรับงานอาเซียนฟิล์มมาร์เก็ตปีนี้มีบริษัทธุรกิจบันเทิงเข้าร่วมกว่า 170 บริษัท รวม 109 บูธจาก 24 ประเทศ งานเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติเมืองปูซานจัดขึ้นครั้งแรกในปี 1996 และได้จัดขึ้นทุกปีอย่างต่อเนื่อง เปิดโอกาสให้ผู้ชื่นชอบภาพยนตร์เข้าร่วมชมภาพยนตร์นานาชาติที่มีชื่อเสียงจากทั่วโลก นับเป็นเทศกาลภาพยนตร์ที่สำคัญของเอเชีย ในปี 2014 จัดขึ้นระหว่างวันที่ 2-11 ตุลาคม 2557 ตามสถานที่ต่างๆของเมืองปูซาน โดยมีกิจกรรมต่างๆที่สำคัญเช่น การซื้อขายภาพยนตร์ การจัดแสดงนิทรรศการประชาสัมพันธ์อุตสาหกรรมภาพยนตร์และบันเทิงของประเทศต่างๆที่เข้าร่วมงาน การจัดฉายภาพยนตร์ ซึ่งรวมภาพยนตร์ที่จัดฉายในครั้งนี้ 312 เรื่อง จาก 79 ประเทศทั่วโลก อาทิ เกาหลี ญี่ปุ่น สหรัฐอเมริกา และประเทศไทย ซึ่งมีภาพยนตร์ไทยหลายเรื่องฉายในเทศกาลนี้ เช่น เรื่องคิดถึงวิทยา และฟ้าแก้มโต ทั้งนี้การเข้าร่วมงานเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติเมืองปูซาน นอกจากจะเป็นการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์อุตสาหกรรมภาพยนตร์และบันเทิงของประเทศไทย ให้เป็นที่รู้จักในระดับนานาชาติอย่างต่อเนื่องแล้ว ยังเป็นการส่งเสริมการลงทุนระหว่างผู้ประกอบการไทยกับผู้ประกอบการของประเทศต่างๆด้วย โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสทรงเปิดงานประมงน้อมใจไทยทั่วหล้าครั้งที่ 13 วันนี้เวลา 11:43 นาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จไปยังห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์สาขาบางกะปิทรงเปิดงานประมงน้อมใจไทยทั่วหล้าครั้งที่ 13 และประทานถ้วยรางวัลพระราชทานของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและถ้วยประทานแก่ผู้ชนะเลิศในการประกวดปลาสวยงามชิงแชมป์ประเทศไทยซึ่งกรมประมงร่วมกับมูลนิธิคุณแม่คุณภาพบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน ชมรมผู้นิยมปลาสวยงามประเทศไทย และห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์กรุ๊ปจำกัด จัดขึ้นระหว่างวันที่ 6 ถึงวันที่ 12 ตุลาคมนี้ เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและเพื่อหารายได้โดยเสด็จพระราชกุศล สมทบทุนโครงการเปลี่ยนถ่ายเซลล์ต้นกำเนิดเทิดไทยคู่ขวัญองค์ราชันราชินี รวมถึงหารายได้โดยเสด็จพระกุศลสมทบทุนมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย ตลอดจนเป็นการเผยแพร่ส่งเสริมและอนุรักษ์ปลาสวยงาม สัตว์น้ำและพันไม้น้ำชนิดต่างๆ ให้เป็นที่นิยมยิ่งขึ้น โอกาสนี้ได้ทอดพระเนตรกิจกรรมในงาน ซึ่งจัดแสดงปลาทองหลากหลายสายพันธุ์ ในแนวคิดอัศจรรย์พันธุ์ปลาทอง Miracle Goldfish อาทิ ปลาทองออรันด้ายักษ์ ปลาทองออรันด้าหัวหมวก ขาวแดง ปลาทองสิงลูกผสม และปลาทองเกล็ดแก้ว รวมทั้งมีการจัดแสดงพันธุ์เต่าบกและเต่าน้ำสายพันธุ์ต่างๆ ภายใต้แนวคิดมหัศจรรย์สายพันธุ์เต่าจากทั่วทุกมุมโลก เช่นเต่าอัลดาบรา ซึ่งเป็นเต่าบกขนาดใหญ่อันดับ2ของโลก เต่าคองู เต่าเสือดาว และเต่ารัศมีดารา นอกจากนี้ยังมีสัตว์ที่หาชมได้ยาก เช่นลิงกระรอกปากดำ กระรอกเผือก ด้วงหลากสี รวมถึงการแสดงโชว์จับจระเข้ ตลอดจนการจำหน่ายพันธุ์ปลาและอุปกรณ์เลี้ยงปลาในราคาพิเศษด้วย
พสกนิกรทุกหมู่เหล่าไปร่วมลงนามถวายพระพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยความจงรักภักดี วันที่2ที่ทางสำนักพระราชวังเปิดให้ประชาชนได้ลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวณ ศาลาสิริราช100 ปีโรงพยาบาลศิริราชตลอดทั้งวันมีคณะบุคคลสำคัญและประชาชนจำนวนมากไปร่วมลงนามถวายพระพรพร้อมนำพวงมาลัยแจกันดอกไม้และสิ่งของไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายขอให้ทรงหายจากพระอาการประชวรและมีพระพลานามัยแข็งแรงอาทิพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยรองนายกรัฐมนตรีคณะคสช.และคู่สมรสนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างๆคณะอาจารย์นักเรียนโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบโรงเรียนจิตรลดาข้าราชการกรมหม่อนไหมนายแผนวรรณเมธีเลขาธิการสภากาชาดไทยพร้อมผู้บริหารและเจ้าหน้าที่สภากาชาดไทยคณะตุลาการศาลปกครองสูงสุดข้าราชการโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าเจ้าหน้าที่คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลเจ้าหน้าที่กรมฝนหลวงและการบินคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศรวมทั้งนายเทวินวงศ์วานิชประธานกรรมการบริษัทอสมทจำกัดมหาชนพร้อมด้วยคณะผู้บริหารและพนักงานบริษัทอสมทจำกัดมหาชนเชิญพานดอกไม้ไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเช่นเดียวกับคณะผู้บริหารและพนักงานบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน ทั้งนี้สำนักพระราชวังได้นำแถลงการไปติดที่บอร์ดเพื่อให้คณะบุคคลและประชาชนที่ไปลงนามถวายพระพรได้ทราบถึงพระอาการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างใกล้ชิด
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะ คุณปิยณีเทียมอัมพรและดิฉันวีรินทิรานาทองบอจรัสสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ